ผมให้ความมั่นใจนะครับวัคซีนนะครับซิโนแวคนะครับเป็นวัคซีนที่มีทั้งคุณภาพความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิผล วัคซีนซิโนแวคเองเนี่ย ในอย.เองเนี่ยเราอนุมัติไปเมื่อ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับซึ่งวัคซีนตัวนี้ใช้เวลาในการพิจารณาเนี่ย ยี่สิบเก้า วัน ยี่สิบเก้า วันเนี่ยเราดูทั้งเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยข้อมูลในส่วนของการทดลองวิจัยนะครับในประเทศบราซิลของวัคซีนซิโนแวคเนี่ยนะครับแม่เข้าโรงพยาบาลได้ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับลดตายหรือเสียชีวิตเนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีประสิทธิผลที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นก็ให้มั่นใจนะครับและที่สำคัญก็คือ องค์การอนามัยโลกเองนะครับก็ซื้อวัคซีนซิโนแวคเนี่ย เพื่อไปใช้กับพี่น้องของเราในทั่วโลกเนี่ยนะครับหลายร้อยล้านโดสนะครับในส่วนนี้ก็อยากให้เข้าใจนะครับในเรื่องของทั้งเรื่องความปลอดภัยคุณภาพและก็ประสิทธิผลครับ